สวัสดีครับ สีฟ้าโปรเกรสอุปกรณ์น้ำมันนะฮะ วันนี้เรามีรายละเอียดที่อยากจะเอาเป็นข้อมูลสำหรับตอบท่านลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะฮะ ตัวที่มันมีการใช้แล้วก็มีการสั่งซื้อกันบ่อยๆเนี่ย ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่า part ก็คือเป็น ชิ้นส่วนเกี่ยวกับหัวสายสำหรับใช้ในงานน้ำมันนะฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัว อุปกรณ์หัวสายเนี่ย ลูกค้าของเราที่สั่งซื้อไปเนี่ยมันก็จะไปใช้งานเป็นลักษณะอเนกประสงค์ทั่วไป อาจจะไปใช้กับงานเคมีงาน วัสดุของเหลวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจนถึงใช้กับงานท่อน้ำเป็นต้นนะฮะ วันนี้เนี่ยผมอยากเอารายละเอียดภายในของตัวอุปกรณ์มา ให้ดูกันแบบ ชัดเจน เพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่เคยใช้แล้วก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าเราจะต้องสั่งซื้ออุปกรณ์แบบไหนยังไงเพื่อที่จะไปใช้ให้ตรงกับ ลักษณะการทำงานของตัวท่านเอง หรือว่ารายละเอียดที่มันอาจจะมองไม่เห็น อันนี้เป็นภาพที่เราปกติเราจะส่งให้ลูกค้าดูเพื่อทำการเลือกว่า ลูกค้าต้องการแบบไหนใช้งานยังไง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะมองไม่เห็นส่วนลึกส่วน เว้าภายในว่าตรงนั้นมันเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงชิ้นส่วนเป็นยังไงเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจพิจารณาเลือกซื้อ วันนี้ก็เลย ดูรายละเอียดพวกนี้นะฮะว่ามันมี รูปลักษณ์ยังไงบ้าง เราไปใช้ยังไงทีนี้ส่วนอื่นๆก็คือเหลือที่วัสดุ หรือ material ที่เราต้องการใช้เนี่ยว่าเราจะเลือกเป็นอะไร ทั้งหมดนี่ ที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะก็ ปกติเราขายเนี่ยมันจะมีวัสดุอยู่สามชนิด ที่ใช้เป็น โครงสร้างของตัวตัวหัวสายหรือว่า part พวกนี้นะฮะ อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นตัวอลูมิเนียม ตัวเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นตัวที่มันมีราคาถูกที่สุดนะฮะ ถัดไปก็จะเป็นเป็นทองเหลือง แล้วก็เป็นเนื้อสแตนเลส ทั้งสามรายการเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปตามชนิดของวัสดุนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ผมผมให้ดูเบื้องต้นเป็นเป็นลักษณะเป็นวัสดุตัวที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นพัด หัว หัวปลั๊กอุดนะฮะเป็น ดี พี ถ้าเป็นตัวในรายการของ รายการสินค้าที่ส่งให้ท่านไปดูเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวนี้ฮะ ตัว ดี พี ตัวนี้ฮะเป็นเป็นปลั๊กอุดตัวนี้เนี่ยรายละเอียดข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะมีตัวช่วงช่วงคอเว้า เพื่อที่จะไปทำหน้าที่เป็นล็อกกับตัว part ตัวอื่นตัว ตัวนั้นก็อย่างเช่น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะฮะ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ฮะ ตัวนี้เนี่ย ในชื่อทางการค้าเนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น ดี ซี ก็คือเป็นดัตปักมันจะเขียนกำกับไว้นะฮะ มองเห็นนะฮะเป็นเป็น ดี ซี ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็จะมีระบุไว้สมมติว่าตัวนี้เนี่ยไปใช้ยังไงหลักการก็คือตัวที่เป็นลักษณะเป็นเดือยตัวผู้เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่สำหรับเข้าประกอบกับตัว ที่มันเป็น coupling อ่าอย่างตัวนี้นะฮะเราเราเราเห็นรายละเอียดมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวส่วนที่มันเป็นตัว ตัวเว้าตรงนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นตัวที่มันจะมาเข้าบ่า กับหูล็อกหูงับตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกตัวที่ที่ท่านต้องการซื้อไปเนี่ยก็ให้สังเกตอย่างนี้ตัวที่มันเป็น เป็นหูหูล็อกหูงับเนี่ยนะฮะมันก็จะสามารถเข้าได้กับตัว วัสดุที่มันเป็น มันเป็น part ส่วนอื่นที่เป็นลักษณะเหมือนเดือย อ่าเป็นเป็น ลักษณะของของเป็น ตัวผู้กับตัวเมียเป็น male กับ female นะฮะถ้าเกิดว่าเป็น ในชื่อทาง ที่เขาเขียนกำกับมา ลักษณะตัวถ้าเกิดว่าเราเรา เราใช้ปิดเพื่อป้องกัน ของเหลวที่มันจะเล็ดลอดออกมาเนี่ยเราให้สังเกตดูตัวซีลยางที่อยู่ด้านในนะฮะมันจะมีซีลยางสำหรับ ให้ตัว ส่วนที่เป็น part อีกตัวหนึ่งที่ เข้าไป เข้าไปเข้าไป ไปชนไปยันอยู่แล้วมันก็จะ เวลาเราใช้เนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ามันไอตัวล็อกนี่ทำไมมันปิดยาก งับยากนะฮะในความเป็นจริงเนี่ย เนื่องจากการที่เราใช้งานแรกๆนะฮะ ไอตัวซีลยางพวกนี้มันยังมันยัง มันยังเบ่งยังใหญ่ มันยังไม่มีการยุบตัวหรือว่าสึกหรอ เสื่อมสภาพไปตามอายุการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะจะสังเกตว่ามันต้องต้องเข้าไปไปชนกับขอบของตัวที่มันเป็นตัวตัว ผมเรียกว่าตัวผู้แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านจะใช้เนี่ยจะล็อกเนี่ยถ้าอยากให้ล็อกง่ายต้องต้องกดมันหน่อยฮะ บางทีลักษณะที่มันอยู่แบบนี้นะฮะมันอาจจะ กดยากไม่มีกำลังเนื่องจากว่า ในความเป็นจริงเนี่ยเรา เราจะยึดติดกับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่กับกับกับที่กับแท่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้ฝาที่ปิดก็ก็ใช้ตัวโน้ม กดบีบได้ เต็มกำลังมันก็จะมี มีกำลังที่จะดันเข้าไปได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายแต่ว่าตัวนี้เราเรา เรายังไม่ได้ประกอบมันลอยลอยอยู่กับที่มันก็เลยอาจจะปิดยากนะฮะ อ่าเดี๋ยว ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการใช้แล้วก็ประกอบก่อน ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเรามาว่ากันในคราวต่อไปนะฮะ